ตางในอีกการสามัญปักขวาสับยีสุวิหารติกับพีราวัตุสมีมหาวเนวะหตาิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมัตเตหิปีสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตายิูเยนะสันิปัตตานิอัตติตาโมติว่าขาวันกลงทัสสนายะภิกขุสังขันจ่า อัทะทโคจะตุนนังสุทาวาสากาอิการนาเทวานางเนตธาโมสียังโขพักขาวาสกเกสุวิหารตีกับปิลาวัตถุสงังมหาวันีมหาตาพิโคสังเคนะสาธิงปัญจามาตหิพิคุสเตหิสปีหิวะอาราหันติหิทาสหิจะโลกาัา,าตุหิเทวตาเยปุเยนาสัน นิปาตะตาหุติพะคะวันตังทัศนายาภิคุสังคันจะยันุนันมะยัมพีนาภคะวาเตนุปะสังกเมยามะกุปัสังกะมิตวาพะคะวะตุสติเกปัจเจกะขาถาพาเสยยามาเทวัตตาโคตาเทวตาเสยยาตาปี นามาภะราภูริโสสามิชิตาวาพาหังไปเลยสายะปะสาลิตงวาพาหังสามินเชยยะอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทวีสุอันตัดนาหิตาพระครวตุปุรตโตปาตุระหังสุอาทาโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเิตวะอกับมันตังอาทังสุอกับมันตัง ขีตาโคยกาเทวตตาพระคาวาโตสันติเกยมังคาทังอภภาสีมหาสมโยปาวะนัสมิเทวกายาสมาคตาอาคัรรมหาอิมังธรรมมาสมยังท่าขีตายียว่าอัปปาราชิตาสังคันติอัทโขอัปปาราเทวตตาพระคาวาโตสันติเกีย๊ยมังคาทาังอภภาสีตัตร,ประปัจจาวา สัมมาทัห่งสุนตังอัตโนชุกามากังสุสารถีวะเนตานิขหิตวาอินทิยานิอักขิติปันทิตาติอทาโกอปารถีวัตตาปะคะวโะตวสันติกีมังคาถางอาภาสีเชตวาขีลรังเชตวาปะดีขังนินท่าขีลรังโอหัจะมณีชาต เตจารันตีสุธาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสุสุนาคาติอัฐาโควาปาราเทวตาภขวาวตสติคีนาคาถามาพาสีเอเกติพุทธังสารนังคาตาศีนาเตฆามิสันติอัปปายาอัปปายาภูมิงปะหายามนุสังทีหังทีว่า กายังปานิปุเิสันติติอัตโกปะะวะภิกขุอามันเตสียิปุเณนะภิกขเวทัศส,สสุโลกธาตุสุเทวตาสันาาสนิปาต,ต,าตะาาตาาส,าสันนิปปติตาหุตีตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวยหิสุนอาหติธรรมมัทธานังอัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัพพระคะวันตานังเอตัดปะระมายวะเทวตาสานิปัดติตาอะเฮสุลเสยัะถาปีมัยหังเอตัดรหิเพเอตัดรหิเยปิเติพิคเวภพิสันติอะนาคัตตามาทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพระคะวันตานังเอตัปะระมายวะ ทีวตาสัน,นิปาติตาพระมสังิีเสือถาติผีไมหังเอตาราหีอาชาคีสามีพี่ขวีเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิพี่ขวีเทวกายานังนามานิเทสิสามิพี่ขวีเทวกายานังนามานิตังสุธาสุนาทะสาธุกังมัตสีการทธะ ภาสิษามีาติเอวัปเตติเตเอวัปเตติโคโตเตพิพพพพกภูปะขวัโตปัญจโสสุมปะคขวาเอตตาธาบูจัตเสโลกาบุคคาสามายัตถาภูมิมาตะท,สทัสิตาเยสิตาคิริขภะลังปะฮิตาธาสัมมาหิตาปุถุสีหา วาสันดีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาทามาะสาสดธามิปสัสสนมิปสัสสนะมะนาวิลาเพอโยปันจัตสติยตวะวะเนกาปิละวัฏฐวตีตตโตอามิตาย ัตาสาวกีสารนินาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิฆวตเตจจักปะมัคคุลสุตตวาพุทธัสสะมาสนังเตสัมปาตุระหุงยานังอะมานุสานาทัสนังอภิเกาตามัทคุงสาหัสสังอาทาสัตตริจต่างเยเกสาหัสสนังอะมานุสัส มัททสุภะเปกีนันตมัททคุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจสภอพินญ,ญายะวะวะกิตวานัจักขุมาตาตวอามันตายิสัทธาสวัคีสารนิคเตเท,ทวะกายาภิกัตาตวิชานาถภาิกขวยโยหังกิตติสสามิขิราหิอนุบุพโสสสตะสหัาสาย สัตตาสหาัสสาวยาคาภูมิกาบีนวัตถวาอิติมันโตชุติมัตัวนับตัสยาสศินูมุทมานาอภิกรมุภิภูนาสนิติงวะนังชักสหัสสาหิมมาวตายาคานานตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมัตัวนับตัสยาสศินูมุทมานาอภิกรรมุภิภูนาสนิติงวะนังสัตตาขีลา ติสาหัสายขานานตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนวมตันตยัสสินโนมูธมานาอภิกรมุพีคุณาสมิติมนังอิเตเตโซลัสาสหัสายขานานตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนัมตันโยัสสินโนมูธมานาอภิกรมมุพีคุณาสมิติมนังเสสานิทาปัญจตายาขานานตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสินโนมูธามัน โมทมานาอิกรรมพิกุลสสัมมิติมนังกุมพิโรราชาขะหิโกวีปุรัสตะนิเวสานางพิโยนังสัตตสาหัสังยักานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติมะนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตรัตโธภาษาสติคันทบ อาน aster, างอธิปติมหาราชายศศิโสบุตตาปิตฐะสาวาหูยินทามนามหาพราอิทิมตัชุติมตุนตวนวตุยศสิโนมุทมานาอภิการมมพิคนาสมิตินวังทักินาจาริสังราชาวิรุณอโหตับปชาสติกุมงพันธานางอาทิปติมหาราชายศศิโสบุตตาปิตฐะสาวาหูยินทมานามหาพราอิทิมตัวชุติมตุนตัวนมตุยศสิโนมุทมานาอภิการมมุพิคนาสมิตินวัง พาชิม <ersch> ันจัติสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะพหะโมอินทามานามหาภะลาอิทิมันโตจุติมันโตนัมันโตุยาสสีโนโมธามานาอภิคัมปิิคุณาสันมิติมะนังปุตตาลันจะตทิสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาขานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะพหะโม อินทามานามหาพลาอทาิที่มันโตที่มนันโต as มันนันโตยัสษ์ศรนมโมรับมานาอภิกามูวิิุณาสังมมติงมะนางังผู้ที่มัทที่สังทาตะนัตโวท่วาขีนเนนะวมิรุนอาโก ปัจจีเมนาวิรูปะโคกุเวโรทะนางทีสังจัตตารูติมหาราชาสัมมตจัตตารูติสาทัทันละมานาอัฏฐานสุวันีกาปิณวัตถเวเตนสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุกินทูเอกินทูวิตูจาวิทูตัวสหจันทะนูกามาเสโทจักกินทูขันทูนิขันทูจักปะนาโทโอปามัญโจร ทีวาสุตโจะมาตาฤทิจิตตสีโนชาคันทาโพนารราชาชาโนสโพโออาคูปัญจาสิโคศีวาติมพาดูสุริยวัชชาสาอิเตจันเยชราชาโนคันทัพาสหาราชุพีมุทัมานาอภิการมูพิกุณาสมิติมะนานอาทาคูนาสภานาคาเวสาราสหตัชักกาว กัมพะลัตสาตาราอาคูปายาคาสหญา,าติพิิยามุนาทัตตาราชาอาคูนาคายาสสิโนเอราวานุมหานาคโคโสภัคาสมิติมะนัมเยนาคาดาเชสหาสหานติทิพาธิชาปาคีวิสุทธัจักขคูเวหายาสต วะนะมัชฌาปะตาติตราสุปนาอิติเตสนามังพะอภยนัตทานาคาราชานามาสีสุปันนาโตเขมามัสสีพุโทโธสันหีวาจาหิอุพัวมหายันตานาคาสุปันาสารานามังสูพุทังสิตาชี ชิตาวาชีราหัตถีนาสังมุธังอสุราสิตาพาตาระโดบายสาวกเตเตอิทิปันโตยะสสนิโนกาละกังชามหาพิสมาอสุราธานะเวฆัาสาเวปาจิตติสุจิตติชะปะหาราโธนมุจีสหตันสัตัญจาภานิปุตตะนังสัพพิเวโรจนะมักกาสันใน ิาวาพาระดินเสดังลางลาพัททมุปาคามุงสามารถโยธานิพัทันเตภิกขุนาสมิติมวรังอภปจัตทวาปัทารีจาตเตโชวาโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาสโมจัตยะส,สาสาหาเมตตากรุณาการิกาอากูุธิวายะสัสิโน ท่าเศรษฐาสทากายาสภพนะันต์ตะวันนิโนยิที่มันโตชุติมันโตนะ้ำมันโตเนียสัตยิาาโนโมธามนาอภิกามุพิกุณาสัิติมนังวิธูจัตถีวาสาหะอิจะอะสัมาจัตุเวยาตมาจันทสูปานิสาเทวาจันทามาภูกุลกิตา,าสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาภูกุลกิตา,านะ ขาตานิปูรากิตตวะคูมันทะพระลาหากาวาสุนังวสโวเศธสวสักโะปาคาปุริทัโททาเสเตระสถากายาสเพนานันตะวันนิโนดิทิมันตุชุติมันตุมันนาวันตุยัสสินโนมวัมานาอภิกรรมูภิกุนาสิกิติวานังอาทาคูสหกูเทวาชาละมัคคีศีขาหนวะอ่ะ ฤทธังกาจาโอชาจาอุม,มาบุภาสิอุภาษิภาสีโนมะรุนาสหธรรม,มาจะอาจุตาจะอาณีชะกาสูเลยยารุสิงหาอาคูอาคูวาสาวานีสีโนท่าเสตระสัทธากายาสะเพนนันตตะวันนิโนอิทธิมันตุติมันตวนวันตยัสสีโนโวุฒามานาพิกามูพิคุณาสัมมิติมันัง,านางสัพ มานามหาสมานามานุสามมานุสุตมาคีตาปารุสิทธาอาคูอาคูมโนปารุสิกาอาธาคูอารโยธีวาเยจาโลหิตตะวานิสโนปาราคามหาปรารคาอาคูเทวายาสสิโนทัศเตทัศธากายสาสัพเ,เพนานันตตะวันนิโนอิทิมตโตชุติมตโตัวนั่นตัสสิโนโอทัมมานาอิกามุภิคขนาสันติมานัง สุกากรุมหาอนุนาคูวคานาสาสหะโอทา,าคไคยะหาปะมุกะอาคูทีวาวิจักขนาสัทธามตาหาระคาชามิสักาจายัสสีโนทานายังอาคาปัจจุโนโยทิสาภวิสติ เสเทนะสัทธากายาสเพนันตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสินูมูทธมานาภิกามูพภิกุนาสมิฏฐิมณังคมิยาดุสิตายามากัฏฐา迦จยาสสินลามพิกาลามเศรษฐาชตินามาจาอาสวานิมานัติโนอาคูอาธาคูปารานิมิตาทัศเศเตฐาสัทธากายาสเพนันตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสสิน มูทัมานาอภิกามูพิกุณาสม,มิติงวานางเศรษิสัตเทเ,เทเวทวากาสัตเทเทเทวนิกายาสพินานาตะวานินโนนามันนาวายนาอาคันชุมเยชันเยทิสาสาหาปะปะอุลทาชาติมักขีรังโอคาเกนมามานาสวังทะเคมูขะ ข้าตาลังราคังชั้นทางว่าอาสิตาติตังสุพาม,มาปาระมตโตจัตปุตตาอิทิมันโตสหาหะฉะนังกุม,มาโรติโซจะาโสปาคาสามิติว่านังสัหาสาพมมามะโลกานังมหาพาม,มาพิติถัติสุพันสุปปันโหนชติมันโตพิสมะกายโยสัสสิโส ทตุเศษเททาเซตหาอิสระคูปันปัจเจกับวัมสาวัตดดิโนเตสันจากมัชโตอาคาปาริฮาหาริโตปาริวาริโตเตจากสัพเทอพิการเตสินสินเทเทวิสภพมมะเกมะละนาอภิคามิปัสการหาสาม มันที่ยังเอธะคันะธะพันธะธาลาเคนาพันธะมัทุโสมันตาอาัสะมันตาปราริวาเรธามาโวมุนจิธาโกจีนังอิติตาธามหาสีโนกันกันหะเสียนังอับอิสัยป,ปานินาตาละอาหะจาักสะสละกัรตาวานะภีระวัง ญาถาปาวุสโกมิโคท่านะยะัโตสาวิชุกโกตถาสโสปัญจุวะธาสตตตถา,สตตตาสโสดปัจจุทาวติสังปุโทอสตยงังวะเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวาวะชั ววากิตาวานัจักคุมาตัโทอมันติยสัตถาสาวกีสารนิรเตมาราเสนาภิกาันตาตเตวิชาณาถะพิกโวไเตจาอาตับอมกาลุงสุตวาพุทธสัสสะศาสนาวีตาทาเกหีปากามูงนสังโลมัปอิชย,ยุงสัเพวิชิตาสังคามาพยาติตายาสีนาโทนโมทันตีสหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ